สวัสดีค่ะเพื่อนๆ พบกันอีกครั้งนะคะกับสาระแชร์ Channel ช่องที่นำนานาสาระมาเล่าสู่กันฟัง สำหรับวันนี้เรื่องที่เราจะนำมาคุยกันก็เป็นวิธีการใช้งาน CapCut เหมือนเดิมนะคะ เป็นการใช้งาน CapCut ใน พี ซี เพื่อนำมาทำมิวสิกวิดีโอแบบง่ายๆ รับรองว่าง่ายที่สุดเลยค่ะ เดี๋ยวไปดูกันเลยนะคะ เริ่มต้นเราก็มาอยู่ด้วยกันในหน้าของ CapCut ใน พี ซี ก่อนเลยค่ะ ในขั้นตอนนี้สิ่งที่เพื่อนๆต้องเตรียมเอาไว้ก่อนก็คือ ตัวเพลงที่เราต้องการจะนำมาทำมิวสิกและก็พวกวิดีโอต่างๆ ที่อาจจะโหลดมาจากวิดีโอฟรีในอินเทอร์เน็ตนะคะ เพื่อนำมาทำมิวสิกวิดีโอในรูปแบบของเราเอง ในขั้นตอนนี้เลือกใช้เมนูนำเข้าค่ะ เป็นการนำเข้าไฟล์ต่างๆ ซึ่งเราได้เตรียมไว้ก็คือเนื้อเพลงแล้วก็วิดีโอที่พูดถึงนี้นะคะ เมื่อนำเข้ามาเรียบร้อยแล้ว เพื่อนๆจะเห็นว่าในด้านซ้ายมือ ก็จะมีไฟล์งานต่างๆ ปรากฏขึ้นมา ในขั้นตอนนี้เพื่อนๆเลือกอันดับแรกเลยค่ะ เลือกเพลงต้นฉบับขึ้นมานะคะเมื่อนำเพลงต้นฉบับเข้ามาวางในพื้นที่ของไทม์ไลน์แล้ว เพื่อนๆทำการแยกเสียงเลยค่ะ การแยกเสียงเพื่อนๆสามารถคลิกขวานะคะ แล้วกดเลือกเมนูแยกเสียงเลยค่ะ หลังจากแยกเสียงแล้วนะคะ เราก็ลบภาพด้านบนออกไปเลยค่ะ กดคลิกให้เกิดกรอบขาวแล้วก็กดที่ถังขยะนะคะ หรือว่าจะกดขวาแล้วกดเลือกคำว่าลบก็ได้ค่ะ หลังจากนั้นเพื่อนๆก็เลือกวิดีโอที่เราเตรียมไว้นำมาวางได้เลยค่ะ วางจนกระทั่งเต็มพื้นที่ของเสียงที่มีอยู่นะคะเสียงมีความยาวถึงแค่ไหนเราก็ต้องมีวิดีโอภาพถึงแค่นั้นจนกระทั่งถึงสิ้นสุดเลยนะคะ เมื่อเราวางวิดีโอจนกระทั่งเต็มในพื้นที่ของเสียงแล้วนะคะ หลังจากนั้นเราก็จะเริ่มไปใส่เนื้อเพลงกันค่ะ ในขั้นตอนการทำมิวสิกวิดีโอเราก็เริ่มที่ชื่อเพลงก่อนนะคะ เพื่อนๆไปกดที่เมนูข้อความเลยค่ะ เมื่อกดที่เมนูข้อความ เพื่อนๆสามารถใช้ข้อความเริ่มต้นนะคะ เป็นแบบเบสิกง่ายๆ กดที่ข้อความเริ่มต้นแล้วก็กดที่เครื่องหมายบวกสีฟ้าค่ะหลังจากนั้นก็จะมีกรอบข้อความให้เราเติมข้อความทางด้านขวามือนะคะ ในกรอบช่องสีดำๆเพื่อนๆพิมพ์ข้อความที่เป็นชื่อเพลงของเราลงไปเลยค่ะ อาจจะเป็นชื่อเพลง ชื่ออัลบั้ม หรือว่าชื่อศิลปินนะคะ เมื่อพิมพ์ข้อความครบเรียบร้อยแล้ว ในด้านล่างนะคะ ในเมนูของตัวอักษร ก็จะมีฟอนต์ให้เลือก มีขนาดตัวอักษร หรือว่ารูปแบบต่างๆให้เลือก เพื่อนๆสามารถเลื่อนมาที่เมนูด้านล่างเลยค่ะ เลือกฟอนต์ที่เราต้องการ เลือกสีที่เราต้องการสามารถขยับขยายขนาดของฟอนต์ให้เหมาะสมกับหน้าจอตามที่เพื่อนๆต้องการได้เลยค่ะ เมื่อเลือกแบบตัวอักษรได้เป็นที่พอใจแล้วนะคะ เพื่อนๆกดคลิกไปที่สีน้ำตาลบนไทม์ไลน์ที่เราทำงานอยู่เลยค่ะ ตรงนั้นก็จะเป็นพื้นที่ของข้อความนะคะ คลิกให้เกิดกรอบขาวที่ตรงข้อความที่เราใส่เอาไว้ค่ะ แล้วก็ลากให้ยาวไปจนจบเพลง หลังจากนั้นเลื่อนแถบเส้นดิ่งสีขาวนะคะ ให้ไปที่จุดเริ่มต้นค่ะ แล้วก็เริ่มเปิดเพลงฟังนะคะ หลังจากเปิดฟังแล้วประโยคแรกเริ่มต้นที่ตรงไหน เพื่อนๆกดหยุดเลยค่ะ หลังจากกดหยุดนะคะ เพื่อนๆไปกดที่ตัวแบ่งหรือตัวตัดข้อความของเราให้แบ่งออกเป็นตอนๆนะคะ เมื่อตัดแบ่งแล้วเพื่อนๆก็เข้าไปที่โน้ตที่เราเตรียมเนื้อเพลงเอาไว้นะคะ Copy ข้อความที่เป็นเนื้อเพลง เข้ามาวางตรงกรอบที่มีการแก้ไขข้อความทางด้านขวา เมื่อวางเสร็จเรียบร้อยแล้วเพื่อนๆก็เปิดเพลงฟังต่อนะคะ จนกระทั่งเนื้อเพลงจบถึงประโยคที่เราได้ใส่เอาไว้ เพื่อนๆก็ทำการตัดข้อความอีกครั้งหนึ่งค่ะ เมื่อตัดข้อความแล้วก็ไป Copy ข้อความที่เราเก็บเอาไว้ในโน้ต เข้ามาวางในกล่องข้อความสีดำใหม่อีกครั้งหนึ่ง หลังจากนั้นก็เปิดเพลงฟัง จนกระทั่งจบเนื้อเพลงในส่วนนี้ ก็ทำการตัดอีกครั้งหนึ่ง แล้วก็ไป Copy ข้อความเนื้อเพลงที่เราเก็บเอาไว้ในโน้ต เอามาใส่ในกล่องข้อความสีดำทางด้านขวาอีกครั้งหนึ่ง ทำซ้ำเช่นนี้ไปเรื่อยๆจนกระทั่งจบเพลงนะคะ หลังจากนั้นเพื่อนๆก็ไล่เปิดฟังตั้งแต่เริ่มต้นอีกครั้งหนึ่งนะคะเพื่อดูว่าการเปลี่ยนเนื้อเพลงของเราตรงกับเสียงร้องดีหรือไม่ ถ้าตรงเรียบร้อยแล้วก็เป็นอันว่าขั้นตอนการทำมิวสิกวิดีโอของเราจบเรียบร้อยแล้ว เห็นไหมคะขั้นตอนทั้งหมดง่ายมากๆเลยใช่ไหมคะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปแบบนี้ อย่าลืมกดติดตามเอาไว้นะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ